เพราะมากนะแม่นะ คุณแม่ก็เสียงแหบไปขยันตะโกนจังเลย ฮะ จ้าจ้าจ้า อ่ะ เดินทางมาถึงเพลงสุดท้าย นะครับ กับเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับผม ยังไงจ๊ะแม่ ขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายนะครับผมขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลางไหล ผมขอฝากน้ำไรอันเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มามองกล้องใช่ไหม ของ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัย ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขอบคุณครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา ของ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนไรอันด้วยนะคะ
โอ้โห น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะเอาล่ะช่วงนี้ได้เจอกันนะคะขออนุญาตน้อง
เพราะมากๆสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
ไรอัน
ับสวัสดีครับน้อง
ดีครับ
สวัสดีค่ะเอ๊ะหล่อขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะเนี่ย
ไรอัน หล่อขึ้นทุกปีต้องบอกงี้อ่ะเดี๋ยว
ปากหวาน
เดี๋ยวช่วงนี้
ช่วงนี้ให้น้องไรอันถ่ายรูปก่อนเซลฟี่กับแฟนๆ
ได้เลยครับ
เดี๋ยว
ก่อนเลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
เราจะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะเก็บ
ครับผม
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ความประทับใจกันสักหน่อย นะคะเรียนเชิญทีมผู้บริหารนะคะจากกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะเพื่อที่เป็นเกียรติถ่ายภาพนะคะกับศิลปินของเราในวันนี้นะคะหลายท่านก็สนุกสนานนะคะในช่วงนี้นะคะโดยน้องไรอันกาจบัณฑิตนะคะ
ใช่ แหมเจอทุกปีหล่อขึ้นทุกปีร้องเพราะทุกปี
เรียนเชิญค่ะ
มา
เชิญค่ะ
ทุกคนนะฮะเห็นทุกคนนะจ๊ะเห็นทุกคนนะจ๊ะ
พวกเราคะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญท่านครับมา
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราเซลฟี่กันก่อนนะจ๊ะเห็นทุกคนนะจ๊ะมา
มา
เตรียมยิ้มกว้างๆเลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญท่านครับมาเลยด้านนี้เลยครับผม โอเค อีกท่านอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งครับผมอีกท่านหนึ่ง
ค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
เชิญค่ะอีก
อีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง
เรียนเชิญค่ะ
ท่านหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเห็นทุกคนนะจ๊ะด้านล่างเห็นทุกคนนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อยเนาะช่างภาพมาครับ
ให้สัญญาณนะคะกล้อง ตรงกลางนะคะ กดไลค์ให้หน่อยนะคะหนึ่งครั้ง ขอวิดีโอด้วยนะคะ โบกมือได้นะคะ ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวาน เรียบร้อยไหมคะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณทีมผู้บริหารของเราด้วยนะคร
ค่ะขอบั
ะ
บ
คุณค่
ขอบคุณทีมผู้บริหารจากกรม
โอเค
ะ
การพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณน้องไรอัลกาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณคร
นะครับ ขอบคุณครั
ะ
ับเดี๋ยวให้น้องไร
บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันลงไปพักผ่อนก่อนนะฮะขอบพระคุณมากเลยคร
ขอบคุณค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ
เพราะว่า